ครับสวัสดีนะครับผมผู้ช่วยชำนาญบ่าวไทยบ้านนะครับวันนี้นะครับมาดูเจ้ายันมานะครับตัวนี้นะครับ ชูหัวมาแต่ไกลนะครับทำการปั่นนานะครับคันนี้ครับ ซึ่งมีพี่ประยูนรถยกนะครับเมืองบุรีรัมย์นะครับเป็นคนขับ ครับการปั่นนานะครับ นี่ครับ แรงไม่แรงพี่น้องดูเอาครับ นี่ครับชูหัวไปแล้วครับ ชูหัวไปแล้วครับพี่น้อง เจ้าจงอางยันมา มาแล้วครับพี่น้อง ครับคันนี้นะครับ ชูหัวมาแต่ไกลนะครับคันนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ของผู้ช่วยชำนาญบ่าวไทยบ้านนะครับ นี่ครับการทำนาหวาน ครับโน่นครับ หว่านข้าว เรียบร้อยแล้วครับหว่านเสร็จ แล้วก็รถก็จะปั่นนะครับนี่ครับเจ้าของนาเดินหว่านข้าวเมล็ดพันธุ์นะครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับนาที่หว่านนะครับหว่านเสร็จแล้วก็ปั่นนะครับ เจ้าจงอางยันมานะครับ ดินจะเหนียวหน่อยนะครับ ถ้าเป็นดินตมนะครับปั่นง่ายนะครับอันนี้ดิน ไม่มีน้ำนะครับปั่นก็จะหนืดๆนะครับเครื่องก็จะ ทำงานไม่ค่อยสะดวกเหมือนตอนปั่นมีน้ำนะครับ สุดยอดมากครับคันนี้